อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงฮี่ฮี่บ่สุผู้สุคน ไม่เฮ็ดหยังวะติ <laughs> ไปสั่งอันนั้นพี่น้อง สั่งเสื้อเห็ด เสื้อเห็ดโคนน้อย นี่ สั่งมาพึ่งก็ได้รับนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้มีเสื้อมีหยังดอก เขาจะบอกว่าห้าถึงเจ็ดวัน ห้าถึงเจ็ดวันคอยสังเกตจุดขาวๆของเชื้อเห็ดค่อยเปิดปากถุงว่าซั่นว่า เอาตั้งไว้ในอุณหภูมิห้อง อุ้ยบอกก็สิรั่วอีกแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ ไม่เบิ่งอีกเทื่อนึงประมาณห้าหรือเจ็ดมื้อ บ่รู้คือกันกำหนดบ่ได้จังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเสื้อเห็ดเพิ่นออกมาแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใด ย้ายออกจากลัง ย้ายออกจากลังเพิ่นส่งมา เพิ่นบอกว่าอย่าเฝ้าปิดฝา อย่าเพิ่งปิดฝานะคะ เปิดฝากระลังไว้ก่อน อุณหภูมิห้องว่าซั่นว่า ข่อยสั่งมาแล้วละหมวดหนึ่งพี่น้อง สั่งมาแล้วหมู่หนึ่ง ทดลองแล้วได้เก็บแล้ว ได้เก็บดอกแล้วหมู่หนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ เอามันสิเลี้ยงเบิดบ่ได้เดี๋ยวไปเลี้ยงก่อน นี่หมู่หนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ เห็นดอกมันบ่ นั่น เห็นดอกมันบ่พี่น้อง นี่ กำลังสวยๆเลยนะคะ นี่ นี่ดอกนี่ ดอกนี่จะบานแล้ว เผลอแป๊บเดียว มื้อนี้บ่ทันหดน้ำอยู่ ต้องหดน้ำซะก่อน สเปรย์ฉีดพี่น้อง สเปรย์ฉีดละอองฝอย โอเค เก็บเห็ดจ้ะ เก็บเห็ด นี่ เก็บเห็ดปวก เก็บเห็ดปวก มาเด้อเด้อ เบิ่งบัดนี้งามๆนี่พี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งงามๆ อุ้ย อยู่บ้านเขาก็ได้เก็บเห็ดบาดที่เหนียวหมู่เจ้าว่า จ๋า เห็ดปลวกนะคะ เห็ดปลวก หมู่หนึ่งเพิ่งสั่งมาใหม่ หมู่นี้มาก่อนแล้ว หมู่นี้ได้เก็บ โอ้โห เห็ดโคนน้อย แต่ว่า เอาอีหลีตัวลูก เอาเก็บจั่งใดน้อบาดที่นี่เนาะ คือเป็นจั่งซี้เนาะ นี่ไหม เอาไปสักก้อนบ่หมู่นั่น ภาชนะที่เราใส่ ป๊าด ฮ้อน เหงื่อก็แตก เหงื่อก็แตน ยุ่มนี่เอาออกเลย อืม โอ้ เปิดไฟซอยได้เพราะว่าค่ำพี่น้อง อืม ข้อยเบิ่งไว้แล้วมื้อเช้านี้ ดอกนี้เฮ็ดจั่งสิเอาได้เนาะนี่เนาะ อีกสักพักหนึ่งค่อยเก็บเนาะ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ซะก่อน มื้อเช้าเก็บก็ยังสิทันอยู่หรอวะนี่ เพราะว่าคันเก็บนี่หมู่นี้เพิ่นก็เดี๋ยวสิถืกอันนี้ เขาเจ้าว่าแกงแซ่บพี่น้อง อืม เดี๋ยวจั่งสิไปแกงไปเฮ็ดอิหยังดอก เบิ่งฮอยมือข่อยซูน ไปละจ้า มาเก็บเห็ดให้เบิ่ง สะออนบ่ สะออนบ่ สิหยิบให้หมู่เจ้าเบิ่งใกล้ๆ หยิบหมู่เจ้าเบิ่งใกล้ๆ ซูนไปซูนมาเพิ่นสิซ้ำซะล่ะ ไปละจ้า คลิปนี้ก็ถ่ายเห็ดโคนน้อยให้เบิ่ง สิไปเฮ็ดเมนูใดกินก็จั่งว่าอีกทีหนึ่งก็จั่งว่ากันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณนะคะ